สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องสุ่ม Baby Three กันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด 3 กล่องนะคะ จะมี 2 กล่องที่เป็นแบบยังไม่แกะมาลุ้นเองค่ะ ส่วนกล่องนี้ปอยแกะเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ พิกัดของทั้งหมดปอยจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะสำหรับกล่องแรกจะเป็น Baby Three ผลไม้ กล่องที่ 2 จะเป็นซิป แล้วก็กล่องที่ 3 เป็นมาการองนะคะ มาแกะลุ้นกันเลยค่ะ เริ่มที่กล่องแรกผลไม้ก่อนนะคะ นี่สำหรับคราวนี้ปอยมีเกือบครบทุกตัวแล้วค่ะ ที่ขาดก็จะเป็นน้องแอปเปิลกับน้อง secret นะคะ มาลุ้นกันว่ากล่องนี้ปอยจะได้เป็นตัวไหนค่ะ ปอยจะแกะตัวเลยนะคะ นี่ค่ะที่ปอยได้มาจะเป็นน้องแอปเปิลนะคะ ได้ตัวนี้ดีใจมากๆค่ะ เพราะเป็นตัวเดียวที่ปอยยังขาดอยู่เลยนะคะ ยกเว้น secret แล้วเนี่ย ตอนนี้ปอยก็มีคอผลไม้ครบทุกตัวแล้วค่ะ น้องแอปเปิลที่ได้มาก็น่ารักมากๆด้วยนะคะ เป็นหน้าผากสีฟ้า ตากลิ้ง แล้วก็แก้มสตรอเบอรี่ค่ะ น้องมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ นี่ตัวนี้ถูกใจมากๆค่ะ มาดูที่การ์ดน้องกันนะคะ นี่ค่ะการ์ดของน้องแอปเปิลจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านในกล่องจะมีสายคล้องมาให้ด้วยนะคะ ทีนี้มาแกะดูที่กล่องที่2กันเลยค่ะ นี่ค่ะ กล่องที่2จะเป็น Baby Three Zip นะคะ ตัวที่ปอยมีแล้วจะเป็นน้องหมู น้องจิ้งจอก น้องหมา แล้วก็น้องกระต่ายนะคะ มาลุ้นกันว่ากล่องนี้จะได้เป็นตัวไหนค่ะ อุ๊ยปอยได้เป็นน้องหมานะคะ น้องหมามีซ้ำแล้วค่ะ เราจะซ้ำเป็นตัวที่3แล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ น้องก็น่ารักดีนะคะ คราวนี้จะเป็นซิปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวที่ปอยได้จะเป็นหน้าผากสีม่วงตาโกรธ ปากจูแก้มกุดไนท์นะคะ ตัวนี้ก็น่ารักดีค่ะ มาดูที่การ์ดน้องกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องหมาไซบีเรียนนะคะ มาแกะที่กล่องที่3กันเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับกล่องที่3จะเป็น Baby Three macaron นะคะ คราวนี้ปอยก็จุ่มมาเยอะแล้วค่ะ ที่ปอยมีแล้วจะมีสีม่วง สีฟ้า สีน้ำตาล สีเขียว สีเขียวน้ำทะเล สีชมพู สีเขียวเข้ม สีครีม สีดำนะคะ มาดูกันว่ากล่องนี้ปอยจะได้เป็นตัวไหน นี่ค่ะ ที่ปอยได้มาเป็นน้องสีครีมนะคะ น้องสีครีมจริงๆมีซ้ำแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตัวนี้ปอยได้เป็นตาหัวใจค่ะ ตาหัวใจปอยยังไม่เคยมีเลยนะคะ น่ารักดีด้วยค่ะ ได้เป็นน้องหน้าผากสีชมพู ตาหัวใจ ปากเป็นกระต่าย แล้วก็แก้มเป็นก้อนเมฆนะคะ ตัวนี้น่ารักมากค่ะ ชุดที่น้องใส่จะเป็นชุดเอี้ยมนะคะ มีหมวกมาด้วยค่ะ น้อง Baby Three macaron น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับน้องสีครีมอันนี้ปอยชอบมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถเอาไปทำสีเป็นสีรุ้งได้ง่ายค่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลย มาดูที่การ์ดของน้องกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องสีครีมนะคะ รอบนี้ก็ได้น้องๆถูกใจเลยค่ะ โดยเฉพาะน้องแอปเปิลตัวนี้นะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ